สวย ไอ้ใครคนไหนที่บอกว่าไม่ค่อยเข้านะ เป็นไง สวยๆไป ไอ้เราเล่นยังไงก็แตกอ่ะคนอื่นเล่นยังไงไม่แตกวะ กดคลิกไปเลยนี่เป็นไงได้มา 3,000 นะครับเบ็ดละ10 บาทอ่ะโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับพบกับผมเฮียหมี่ VIP คนเดิมนะพี่นะวันนี้มาตามกันที่เกม สาวถ้ำอ่ะสาวถ้ำอ่ะเขาบอกไม่ค่อยแตกในช่วงเนี้ยเขาบอกค่าย PG ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่วันเนี้ยงวดเนี้ยไอรอบเนี้ย วันนี้วันที่13นะพี่นะ เขาบอกไม่ค่อยแตกไงได้ยินข่าวแบบวงในมาอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ค่อยแตกเราก็อยากลองดูไงกับทุน700กว่าบาทวันเนี้ย ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะปิ๊ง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 นั่นนะ เดี๋ยวขอรีเกมสักรอบหนึ่งดี จะได้หรือเปล่าวันเนี้ย ไปกันที่เบ็ดละ5 บาทมีทุนอยู่800อ่ะตีอีก2 บาท800เอาหมุนยาวๆไปดูดิจะได้หรือเปล่า ไอเราก็สงสัยไงพี่ๆไอเฮียหมีก็สงสัยไงมันจะไม่เข้าจริงหรอให้วันก่อนที่เราเล่นมันก็เข้าเยอะอยู่นะคนอื่นเขาเล่นทำไมไม่เข้าไอ้เราก็งง รู้สึกจะงงเหมือนเขาแล้วแหละไม่มาเลยขอเปลี่ยนเบ็ดดูดิ เอาเบ็ดละ10 บาทเลยละกันนะ เหมือนจะเข้าสกง scatter แต่ไม่เข้าให้ผมนะ ไอเราก็ดูไป เฮ้ย จะมาจริงเหรอ เอ้ยสิสุดท้ายเธอก็ไม่มา ให้เราก็ดูต่อไปอะครับ เฮ้ยดูยาวๆดูยาวๆ เข้าไหม โอ้ไม่เข้าว่ะ ตุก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 ว้า เอ้ย เป็นไงเข้าแล้ว จะเริ่มอะไรอะเริ่มกันไปเลยอะครับ ลุ้นกันจะเข้าหรือเปล่า เฮ้ยเข้าให้หน่อยดี เออ โอ้โหมันจะได้เท่าไหร่อ่ะ จะฟรีเกลือหรือเปล่า โอ้ ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแต่เธอก็ฟรีเกียร์เฮ้ย เออ เออ สวย ไอ้ใครคนไหนที่บอกว่าไม่ค่อยเข้านะ เป็นไง สวยๆไป เออ ไอเราเล่นยังไงก็แตกอ่ะคนอื่นเล่นยังไงไม่แตกวะ กดคลิกไปเลยนี่เป็นไงได้มา 3,000 นะครับเบ็ดละ10 บาทอ่ะโอ้โห ลองดูอีกดิ จะเข้าจริงหรือเปล่า กดคลิกไปเลยนี่ไง ก็เข้าอีกแล้วอ่ะครับ นอนๆ ไปกันเลยพี่เริ่มกันเลย เออ เออสวย ได้นะไหลแบบยาวๆแบบเนี้ยเออ ไหลแบบยาวๆอะครับ นอนๆนี่ไง ได้มา200 บาทอะครับ เออ หลุนไปอีก กดคลิกไปดูดี เออ เออ โอ้ย เราเรียกว่าจะไหลยาวๆ ได้มา1,080 บาท ก็ลุยกันไปต่อเลยครับ เออ สวย 10เข้าอีกดิ 10เข้าดิ โอ้ย เราก็นึกว่าจะ10จะเข้า เอากดคลิกไปเลยนี่ ไม่รีรอช้าอะไร เออ เออ ได้มา 2,697 บาทนะครับ หน่อเลยนะ จะลองเปลี่ยนเบ็ดให้ดูนะพี่นะ เบ็ดละ20 บาทดูดีจะได้หรือเปล่า หมุนไป เออ ได้หรือเปล่า มิดอิ่มสิบ โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะได้ขูดไปอีกรอบ เอ้า นบจ่ายเลยนะ เออ อย่างน้อยก็ได้อีก 2,000 นะครับ <coughs> เออ เข้าเต็มหน้ากระดาน เขียวเข้าดิ เออ เจ๊ก เออ น้ำเงินมา เออ ไอ้ปากเราก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะสินะ เออ ใครที่มาดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียหมีด้วยนะครับนะ เป็นไง กับทุน 800 บาทวันเนี้ย ใครบอกไม่เข้า จะไม้ตีหน้าเลย เออ สวย สวยครับ เต็มหน้ากระดานไปดี เออ อิ่มและ อิ่มหรือยัง พี่ๆอิ่มกันหรือยัง แล้วเธอก็เงียบหายไปเลย เฮ้อเฮ้อ ลุ้นให้เข้าแต่ก็ไม่เข้า เออ จะเข้าหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มาเลยวะ จะมาจริงหรือเปล่า เออ ตามไปดิเขียวเต็มหน้ากระดาน ไอ้เราก็ดีใจซะด้วยนะ กดไปเลยได้ 1,120 บาท ไอ้คนมันจะดวงดีอะเนาะ เป็นไง เข้า scatter ครับ เออ สวย เออ สวย เออ คูณไปอีก ได้มา 560 บาทนะครับ จะเข้าไหม 7 หมุนเนี่ย <coughs> จะเข้าจริงหรือเปล่า เออ ขอรอบสุดท้ายได้ไหมอ่ะ <coughs> เออ เขาชอบแตกนอกกับพี่ๆ เออ ดูกันยาวๆวันเนี้ย เออ เป็นไง สวย เต็มหน้ากระดาน เออ เอเข้ามา ได้มาอีก 1,300 เอ้ย 1,134 บาท เฮ้ย จะซื้อก็เกรงใจ เออ สวย เออ ไหลแบบนี้พี่ขอ เป็นไง ใครบอกว่าไม่เคยแตกไม่แตกเลยไอเราก็มาเล่นให้ดูซะเลยนี่ จะได้หรือเปล่า สักทุน800 บาทอะครับชิวๆวันเนี้ย ไม่มาแล้วพี่รู้สึกจะไม่มาแล้ว ความรู้สึกผมนะ ใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ฝากกด แชร์กดไลค์กดเม้นเข้ามาอยากให้ผมไปรีวิวเกมไหนให้ดูเม้นเข้ามาได้นะครับนะ สำหรับวันนี้ จะขอตัวไปใช้ตังก่อนนะได้หรือเปล่าล่ะ สำหรับวันนี้ bye bye นะพี่นะ อย่าลืมนะเม้นกันเข้ามาอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็เม้นกันเข้ามานะครับ เอ้ย เฮียหมี VIP อะครับ bye bye วันเนี้ย เย้ ปิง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 